เฮ้ย อ่ะโอเคครับผมเรียกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันนี้มาสอนสร้างโต๊ะรีดผ้า แม่งกูโคตรจินตนาการเลยว่ะโต๊ะรีดผ้าเป็นแบบนี้ปะวะ เนี่ย เห็นว่ามันเท่ดีก็ นะ อยากสั่งโต๊ะรีดผ้ามามากเป็นปีครับ ก็เลยทดสอบสร้างแบบนี้ดู เฮียกูชิบหายเลย โอเค ไม่ที่ว่ามันต้องแบบ ชิบหายใส่ผิดด้าน โอเคเลย ต้องเอาตรงนี้ไว้ตรงนี้นะโต๊ะรีดผ้า เครื่องกูแหลกว่ะแหลกเครื่องแหลกว่ะ โอเค แหลกครับ โอเคงั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับจบแล้วครับบ๊ายบายครับครับ